ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ออกมาโพสต์ซึ้งถึงแฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แบบนี้ครับ ล่าสุดครับทุกคน Facebook นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง น้องได้เขียนแคปชั่นนะครับ พร้อมโพสต์รูปนี้เอาไว้บอกว่า ขอบพระคุณความฮักแพงที่มีให้หลาเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คือกำลังใจของหลาในการทำงานทุกวันนี้ ขอบพระคุณที่เข้ามาเติมเต็มดวงใจดวงน้อยๆให้หลามีแรงสู้งานเด้อจ้า ขอบพระคุณตลอดระยะเวลาเกือบสองปี ที่เอ็นดูฮักแพงและปกป้องหลา ทุกครั้งที่หลาเจออุปสรรคคำว่าบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งทุกหลังกับพร้อมสู้นำหลานะครับ หลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะจ้า โอ้โห อ่ะ แฮชแท็กบ้านฮักทุกหลัง อ่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้ฟังข้อความนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนต้องขอชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนเนาะ ตลอดระยะเวลา สอง ปีเนี่ยน้องก็เสมอต้นเสมอปลายกับแฟนคลับเหมือนกันครับ แล้วก็ซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองเหมือนกันนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็เลยยังอยู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ไงครับทุกคนนะครับ ก็ขอให้น้องนะครับจงเชื่อมั่นในตัวเองนะครับว่า ว่าตัวเองเนี่ยจะทำแบบนี้ไปตลอดนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ รวมถึงอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนาะก็จะอยู่เป็นเพื่อนน้องนะ จะอยู่ปกป้องน้องแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตลอดไปแล้วกันนะครับทุกคนนะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับรู้สึกยังไงบ้างกับข้อความดังกล่าวนะครับที่อุ้มอิ่มได้อ่านไปนะครับ รู้สึกดีใจไหมรู้สึกภูมิใจไหมครับที่เชียร์ศิลปินคนนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับน้องก็ยังไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังเลยทีเดียวนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางตัวต่างๆนะครับอุ๋งอิ๋งก็ยังโอ้โหยังเป็นที่รักของประชาชนนะครับยังเป็นขวัญใจมหาชนอยู่นะครับเอางี้ครับทุกคนคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยจะ รวมพลังกันผนึกเป็นหัวใจเดียวกัน แล้วก็ทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนตั้งหลายรางวัล แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับทุกคนเนี่ย เอามงกุฎนะครับไปสวมให้กับน้องอะครับไปไปสวมให้กับน้อง แล้วก็ทั้งที่เรายังไม่รู้เลยว่านางงามคนนี้หรือว่าศิลปินคนนี้เนี่ยจะวางตัวแบบนี้ไปตลอดหรือเปล่า แต่ตลอดระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีนี้อุ๋งอิ๋งวางตัวดีมาโดยตลอดนะครับ มันทำให้แบบว่าเรารู้สึกว่าสมแล้วที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยสวมมงกุฎนั้นให้กับน้องนะครับ เป็นมงกุฎของคนสู้ชีวิตจริงๆ เป็นมงกุฎของคนที่วางตัวดีจริงๆ แล้วก็เป็นเลือดนักสู้เป็นหัวใจไก่ชนจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็ยังรักเอ็นดูน้องแบบนี้ไปตลอดก็แล้วกันนะครับเนาะในส่วนของอิมเองนะครับอิมก็ยังยังยังนับถือเลยกับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องเนี่ยอย่างบางทีอุ้มอิมเนาะอาจจะคิดว่าตั้งแต่แรกเลยที่อุ้มอิมมาทำข่าวน้องมาอยู่ตรงนี้นะครับอุ้มอิมเนี่ยคิดอยู่นะครับว่าจะได้แรง support หรือว่าจะคนเนี่ยจะเข้ามาดูอุ้มอิมนานแค่ไหน นะครับทุกคนคือด้วยด้วยความที่ว่าทุกคนคิดแหละ เชื่อว่ายูทูบเบอร์ทุกคนหรือว่าคนที่มาพูดถึงน้องทุกคนเนี่ยคิดแหละว่าอุ๋งอิ๋งจะดังได้นานแค่ไหนอุ๋งอิ๋งจะมีกระแสได้นานแค่ไหนนะครับทุกคนแต่วันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทั้งแฟนคลับน้องเองแล้วก็ทั้งตัวน้องเองเนี่ยทำให้อิมเห็นแล้วว่าดังนานมาก สองปีนี้กระแสอุ๋งอิ๋งไม่มีตกเลยและเชื่อว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับจะดังยาวแล้วก็ดังนานตลอดไปด้วยการวางตัวของน้องนะครับด้วยความน่ารักของน้องที่ที่โอ้โหนะครับประพฤติปฏิบัติตัวมาขนาดนี้แล้วก็อุ้มอิ้มนะครับได้มีโอกาสได้พูดคุยกับแม่หน่อยนะครับแม่หน่อยก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องยังไม่รู้เลยว่าตัวเองดังขนาดนี้นะครับทุกวันนี้ก็ยังวางตัวเป็นเด็กก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับทุกคนเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะ น้องดังทั่วประเทศแล้วนะตอนนี้นะครับแล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ย สนับสนุนแบบนะเต็มร้อยจริงๆนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้โอ้โหน้องนี่ครับได้รับรางวัลน้ำใจคือเยอะมากๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแม่ฮักบุรีรัมย์นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮักสกลนครนะครับพ่อศักดิ์ชัยนะครับทุกคนหรือแม่วิแม่สายพินนะครับอ่าแม่บัวบัวกันนะฮะโอ้ทุกคนเยอะมากจริงๆนะครับเยอะมากจริงอ่ะเดี๋ยวอิมจะมาอ่านรายชื่อเนาะนะครับที่ ได้มีการนะครับ มอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องเมื่อคืนนี้แล้วกันเนาะอุ๋งอิ๋งเนี่ยส่งงานวันนี้ค่ะขอบคุณที่เอ็นดูฮักแพงหล่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ก็ยังฮักแพงหล่าอยู่โดยตลอดนะครับ โอ้โหวันนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหล่าหลายอีหลีนะครับขอบพระคุณที่บ่ทิมบ่ปาหล่านะครับวันนี้หล่ามีความสุขอีหลีจ้าขอบคุณที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่านะครับขอบพระคุณโอกาสดีๆผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับที่สนับสนุนหล่าขอบคุณนะครับพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจวงสาวน้อยนะครับที่มอบโอกาสให้กับหล่าขอบคุณนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ฮักแพงหล่าด้วยจ้านะครับขอบคุณแม่ฮักบุรีรัมย์นะครับขอบคุณแม่ฮักสกลนะครับขอบคุณแม่ราตรีขอบคุณพ่อศักดิ์ชัยขอบคุณแม่วิขอบคุณแม่สายพินนะครับขอบคุณแม่บัวกันขอบคุณแม่ฮักน้ำยืนขอบคุณแม่หน่อยอุดรอุตรดิตถ์นะครับขอบคุณ มาลัยจากด้านหน้าเวทีนะครับทุกคนโอ้โหเยอะมากครับทุกคนนะดีใจกับน้องครับดีใจกับอุ๋งอิ๋งมากมายจริงๆคืออุ๋งอิ๋งคือความภูมิใจของเรานะครับทุกคนนะต้องบอกแบบนี้เลย คือความภูมิใจของทุกๆคนที่ดูอุ้มอิ่มอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนเมื่อคืนนี้เนาะที่มีรายการเอ่อเก่งเล็ก ใจใหญ่ใช่ไหมครับทุกคนที่มีน้องน้ำหอมออกมาพูดถึงน้องอ่ะโอ้โหน้องน้ำหอมก็คือพูดถึงน้องไว้แบบดีมากแล้วก็พิธีกรนะครับ พูดถึงน้องเอาไว้ดีมากจริงๆนะครับเนาะ นะ อ่ะโอเคนะครับทุกคน นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ นะ นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะทุกคนก็วันนี้ก็เป็นข่าวแรกของวันนี้เมื่อวานนี้โอ้โหคนดูเยอะมากนะครับ อ่าสำหรับ สำหรับอ่า ข่าวที่อุ้มอิ้มเนาะลง ลงรูปนะครับของชัยยามิตรชัยนะฮะทุกคน อ่ะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะตอนนี้คือดูข่าวไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้านะครับอ่ะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใครจะเข้าไปให้กำลังใจน้องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ้างวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็เป็น ฉากนะครับทุกคนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อด้วยใครที่ไปในงานเนี่ยก็จะได้ร่วมอยู่ในฉากภาพยนตร์นั้นด้วยนะครับทุกคนนะก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ อุ๋งอิ๋งเนาะทุกคนรอรับมาลายเงินล้านได้เลยแล้วก็มารอลุ้นกันพ่อการชัยเนี่ยนะครับเขาชวนอุ้มอิ่ม ขึ้นไปมอบมาลัยน้ำใจให้กับอุ๋งอิ๋งเนาะหนึ่งล้านบาทนะครับก็ฝากทุกคนด้วยว่าอุ้มอิ่มจะขึ้นไปไหมอ่ะจะขึ้นไปดีไหมทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับคอมเมนต์มาหน่อยว่าอุ้มอิ่มควรขึ้นไปไหม นะครับแต่พ่อการชัยอยากให้อุ้มอิ่มขึ้นไปมอบมาลัยน้ำใจกับน้องขึ้นไปถือช่วยกันอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นมาลัยหนึ่งล้านบาทนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ